ไม่เป็นไรลูก แม่ก็ไปสบายแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงต่อไปนี้พ่อจะดูแลหนูเอง
ค่ะพ่อ
พ่อเตรียมห้องไว้แล้วนะ รีบไปกันเถอะเดี๋ยวจะมืด
แม่คะ ทำไมเราถึงไม่ไปอยู่กรุงเทพบ้านพ่อล่ะคะ ทำไมต้องมาอยู่บ้านหลังเล็กลำบากแบบนี้ด้วยอ่ะ
ไม่ได้หรอกลูกแม่ไม่อยากทำให้คุณพาเขาลำบากใจ ตอนที่แม่ลำบากเขาช่วยเหลือแม่ทุกอย่างไม่ว่าจะให้งานทำที่อยู่ที่กิน และจะให้แม่เข้าไปอยู่ในบ้านเขาฐานะเดียวเขาได้ยังไง
แต่แม่ก็เป็นเมียพ่อคนนึงนะ ทำไมถึงไม่มีสิทธิ์อ่ะ
แม่เกรงใจคุณพาและหนูฟ้าน่ะ เราอยู่ในที่ของเราดีแล้วล่ะลูก
หนูไม่เข้าใจอ่ะแม่ หนูก็เป็นลูกพ่ออีกคนนะ พี่ฟ้าอยู่ดีกินดี แล้วดูหนูอยู่ดิ หนูถามจริงเหรอแม่ เขาเคยให้เงินเลี้ยงดูหนูบ้างไหมอ่ะ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะพ่อเขาก็ให้แต่แม่ไม่รับไว้เองแม่ถือว่าแม่ได้มามากพอแล้วตอนนี้ลูกอาจจะไม่เข้าใจแต่สักวันหนึ่งลูกจะเข้าใจเอง
ไปเถอะลูก
แม่คะ ต่อไปนี้หนูจะมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม หนูจะทวงทุกอย่างที่เป็นของหนูกลับคืนมา อะไรเนี่ย ไม่เห็นเหรอว่าคนเขาใช้อยู่ มาดึงแบบนี้ไม่มีมารยาทเลยนะพี่
ก็ฉันจะใช้หมอนใบนี้ฉันใช้อยู่ประจำ อ่ะ หรือเธอติดนิสัยชอบใช้ของคนอื่นเหมือนแม่เธอ
นี่พูดแบบนี้เกินไปป่ะ แม่ฉันไม่ได้ไปแย่งของใครนะ อีกอย่างอะถ้าพี่ห่วงมากอะก็ไปใส่ตู้เซฟซะสิจะได้สิ้นเรื่อง
นี่มันของบ้านฉัน เธอเป็นแค่คนอาศัย อย่ามาสะเอะทำตัวเป็นเจ้าของบ้านได้ปะ
ฉันก็ลูกพ่อเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะ ฉันก็มีสิทธิ์เท่าเทียมพี่นั่นแหละ
เธอไม่มีสิทธิ์ เธอมันก็แค่ลูกเมียน้อยที่คิดจะแย่งทุกอย่างไปจากฉัน คอยดูนะ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเฉดหัวแกออกไปจากบ้านนี้
ฉันก็จะทำทุกอย่างเพื่อได้อยู่ที่บ้านหลังนี้ตลอดไปเหมือนกันแหละ
แก
หยุดเดี๋ยวนี้นะป้า ทำไมแกล้งน้องเขาแบบนั้นเป็นพี่น้องก็ต้องรักกันสิ
ไม่ใช่น้องหนู
ไม่ใช่พี่หนูเหมือนกัน
ไปเลยทั้งสองคน ห้องใครห้องมัน อย่าให้เห็นนะว่าทะเลาะกันอีกไม่งั้นจะไล่ออกจากบ้านทั้งคู่ ยังไม่ไปกันอีก
ก็หนูอยากอยู่ตรงนี้ พ่อก็บอกให้มันไปสิ
เรื่องอะไร หนูอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะพ่อ ใครมาทีหลังก็ออกไปสิ
พอพอรีบๆไปเลยทั้งคู่พ่อขออยู่คนเดียว
ลุกไปกินที่อื่นไป ฉันจะนั่งกินตรงนี้ เหม็นขี้หน้า
ไม่ไป ฉันจะนั่งกินตรงนี้ ทำไมฉันต้องไปที่อื่นด้วยอ่ะ ถ้าพี่ไม่อยากเห็นหน้าฉันก็ไปกินที่อื่นดิ
แต่เธอไม่มีสิทธิ์มานั่งตรงนี้
ฉันก็มีสิทธิ์ทุกอย่างในบ้านหลังนี้เหมือนกับพี่นั่นแหละ
ลูกเมียน้อยอย่างเธอจะมีสิทธิ์อะไรในบ้านหลังนี้ไม่ทราบ แค่มีที่ซุกหัวนอนอ่ะก็มากเกินพอละ ใส่หัวไปได้แล้วป่ะ มันจะหน้าด้านกินต่ออีก ถ้าเธอไม่ยอมลุกออกไปอ่ะ ฉันจะไปประกาศประกาศให้ทั่วมหาลัยเลย ว่าเธอเป็นลูกเมียน้อย ถ้าเพื่อนเธอรู้ จะเป็นยังไงนะ <laughs>
คอยดูนะ ฉันจะเอาคืนให้หนักเลย
เบส โอ้ยเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยอยู่อะเธอ
เหงื่อออกเต็มเลย
นั่นใครเหรอคราวก่อนมาไม่เห็นเจอเลย
ไม่ต้องไปสนใจหรอก ลูกคนใช้อ่ะ เดี๋ยวไปเลือกหนังดูกันดีกว่าเขาอยากดูหนังโรแมนติกอ่ะ
ได้เลยครับไปดูกันเนาะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อปุ้ยนะ เป็นลูกสาวของเจ้าของบ้านนี้
สวัสดีครับเป็นลูกสาวบ้านนี้งั้นก็เป็นพี่น้องกับฟ้าสิ
เป็นพี่น้องอะไรกันล่ะ จะไปไหนก็ไปไป
ว่าแต่ทำไมฟ้าไม่เคยพูดถึงเลยอะ
ที่ไม่พูดถึงอ่ะ ก็เพราะว่าฟ้าเป็นลูกคนเดียวไง มันอ่ะก็แค่ลูกคนใช้ ไปดูหนังกันเถอะ
ก็ได้
เขาไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม แวะมาหาผมอย่างนี้ทุกอาทิตย์เลยนะ ตอนนี้ผมเริ่มจะชอบคุณจริงๆแล้วแหละ
ถ้าอยากให้ทำแบบนั้นอ่ะก็ไปเลิกกับฟ้าแล้วมาคบกับฉันแทนสิ
ไม่ได้หรอก จะให้ผมทำอย่างนั้นได้ยังไง
ทำไมจะทำไม่ได้อ่ะแค่เลิกกับฟ้าเองไหนบอกว่าชอบฉันไง
ก็แค่ชอบ ไม่ได้อยากผูกมัด ผมก็คิดว่าคุณคิดเหมือนผมซะอีก
นี่คุณจะคิดเล่นๆกับฉันงั้นเหรอ ฟ้ามีอะไรดีนักหนาทำไมถึงเลิกไม่ได้
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ อย่าซาซีได้ปะ ทำไมถึงเริ่มทำตัวมีปัญหา
ก็ได้
เดี๋ยวปุ้ย นี่ทำอะไรอ่ะ
เปล่านี่
ปุ้ย เอาโทรศัพท์มานี่นะ บอกให้เอามานี่ไง ก็บอกให้เอามา เอ้ย
ทำไงดีอ่ะสงสัยคราวนี้จะได้เลิกจริงๆแล้วแหละ
ปุ้ย ทำไมทำแบบนี้ อยากสวยหรือไง คุณทำแบบนี้เพื่ออะไร ทำไมต้องพาซวยด้วยวะ ยังไม่ได้อะไรเลย หลอกคบมาตั้งนาน ต้องมาเลิกเพราะเธอเนี่ยนะ
นี่คบกับฟ้าเพราะเงินงั้นเหรอดีเลยถ้าไม่ได้รักอาจจะได้เลิกกันง่ายๆ ฉันก็ลูกบ้านนี้เหมือนกันจะเอาเงินเท่าไหร่ล่ะแค่ไปเลิกกับฟ้าก็พอ
ใครจะอยากคบลูกคนใช้แบบเธอ คนอย่างเธอเป็นได้แค่ชั่วคราวก็พอแล้ว
หืม มันจะเกินไปแล้ว ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะมีสันดานแบบเนี้ย ฟ้าก็ตาต่ำไม่รู้ไปหาคนเร็วๆแบบนี้มาจากไหนฉันกับแกพอแค่นี้แหละ
ปุ้ย ปุ้ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ย มันเจ็บนะทำไมต้องทำกันแรงด้วย
ก็สมกับที่เธอตบหน้าเมื่อกี้ไง
ปล่อยฉันนะฉันจะกลับบ้านโอ๊ยฟ้าคิดผิดจริงๆที่มาคบคนอย่างแกหน้าตัวเมีย
หืม แกนี่มันปากดีจริงๆเลยนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องทำร้ายร่างกายกันด้วย
พี่เลิกกับมันไปเถอะมันจะฆ่าฉันอยู่แล้วเห็นไหมไปจากที่นี่ก่อนนะเรื่องอื่นค่อยว่ากัน
โถ่เอ้ย
ทำไมลูกถึงทำตัวแบบนี้
ฉันโกรธมากนะตอนที่รู้ว่าเธอจะแย่งแฟนฉันอะ แต่ก็ขอบคุณ ที่ทำให้ฉันได้รู้สันดานธาตุแท้ของมัน ถึงยังไงก็เหอะมันไม่ได้ลบล้างเรื่องที่แม่เธอเป็นเมียน้อย และเธอก็พยายามทำตัวเป็นเมียน้อยเหมือนแม่เธออะ
เนี่ยก็ชอบพูดจาหาเรื่องอยู่แบบนี้ไงฉันเลยอยากจะเอาคืนที่สะสม
ก็มันเรื่องจริงอีกอย่างนะตั้งแต่มีเธอเข้ามาพ่อก็สนใจฉันน้อยลงและดุฉันมากขึ้นเพราะเธอเข้ามาแย่งความรักจากพ่อแล้วจะให้ฉันชอบเธอได้ยังไง
ก็พี่อะ
พอพอหยุดทะเลาะกันได้แล้ว
ก็พ่อพาเยนี่เข้ามาทำไมอะเราอยู่สองคนด้วยกันก็ดีอยู่แล้วไหมอะ ลูกเมียน้อย
ฟ้ามันไม่ใช่อย่างที่ลูกเข้าใจนะ
แล้วมันยังไงอะคะ
เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวพ่อจะอธิบายให้ฟัง จริงๆแล้วอ่ะแม่ปุ้ยไม่ใช่เมียน้อย แต่เป็นพยาบาล ที่แม่ฟ้ารักเหมือนน้องสาวคนหนึ่ง ก่อนแม่เขาจะจากไป เขาสั่งเสียว่าให้แม่ปุ้ยมาดูแลครอบครัวเรา
จริงเหรอคะ แม่เขาบอกแบบนั้นเหรอ แต่พ่อก็มีลูกกับเขานี่
เพราะเขาเป็นคนจิตใจดีพ่อก็เลยชอบเขา พ่อก็เลยอยากให้เขามาอยู่ด้วยกัน
หมายความว่าพ่อก็ตั้งใจมีหนูเหรอคะ
ถ้าเรื่องที่พ่อพูดเป็นความจริง แสดงว่าแม่ปุ้ยก็ไม่ได้เป็นเมียน้อยสิคะ
แม่ปุ้ยเขาไม่อยากขึ้นชื่อว่าเป็นเมียน้อยเขาเลยพากันไปอยู่ที่อื่น รู้แบบนี้แล้ว อย่าให้พ่อได้ยินคำว่าเมียน้อยอีกนะ แล้วขอโทษน้องเขาด้วย
พี่ขอโทษนะที่เคยว่าเธอ เออว่าน้องไปแบบนั้นอะ ต่อไป พี่จะพยายามเป็นพี่ที่ดี
หนูก็ต้องขอโทษพี่เหมือนกันนะที่ทำตัวไม่ดีอ่ะ เพราะอยากจะแกล้งพี่ได้แท้เลยจนทำให้ตัวเองเกือบเดือดร้อนถ้าไม่ได้พี่มาช่วยนะตอนนี้คงจะแย่มาก หนูจะพยายามเป็นน้องที่ดีเหมือนกันนะ
ดีแล้วลูกเป็นพี่น้องก็ต้องรักกัน ดูแลกันดีๆนะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ แต่ถ้าดื้อนะจะตีให้ตัวลายเลย
รู้แล้วน่ะ รักพ่อนะ